สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำปิรามิดสวยๆ ง่ายๆ ไม่ถึง 5 นาที ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาใส่ข้อมูลที่ไฟล์ Excel ก่อนนะคะ ใส่กลุ่มอายุ เพศชาย เพศหญิง แล้วก็ตัวเลขนะคะ อายุผู้ชายเราจะใส่เครื่องหมายลบอยู่ที่หน้าตัวเลขนะคะ จากนั้นให้คลุมข้อความทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไปที่แทรก เลือกไปที่แผนภูมินะคะ เลือกที่แท่ง 2 มิติตรงกลางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพีระมิดของเรา เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันอีกนิดนึงค่ะ กด Ctrl C นะคะ Copy พีระมิดเพื่อที่จะไปวางใน PowerPoint นะคะ จากนั้นก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ข้อมูลไหนที่เราไม่ต้องการในแผนภูมิเราก็ลบออกนะคะ ตัวนี้เราลบออกหมดเลย ให้เหลือเฉพาะแผนภูมิที่จะแสดงพีระมิดนะคะ ส่วนตัวเลขช่วงอายุนะคะ เราก็แทรกกล่องข้อความทำใหม่ค่ะ เพื่อความสะดวกและสวยงามนะคะ จากนั้นเรามาเพิ่มความสวยงามให้กับพีระมิดของเรานะคะ โดยการดับเบิลคลิกนะคะที่แผนภูมิสีส้ม จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ เป็นหน้าต่างจัดรูปแบบชุดข้อมูล เลือกความกว้างของระยะห่างนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนตัวเราชอบประมาณ 10% นะคะ ประมาณนี้จะได้ช่องน้อยๆ สวยงาม จากนั้นเรามาเปลี่ยนสีกันค่ะ เดี๋ยวเลือกไปที่รูปแบบนะคะ เติมสีรูปร่าง เดี๋ยวเราจะใส่ผู้หญิงเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผู้ชายเป็นสีฟ้าอ่อน เรียบร้อยแล้วนะคะพีระมิดของเรา เดี๋ยวเราขอจัดช่วงอายุแป๊บหนึ่งนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มตัวเลขประชากรนะคะ เป็นการแทรกกล่องข้อความธรรมดาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปิรามิดประชากรของเรา ง่ายๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ